สวัสดีค่ะ เมลินดานะคะ วันนี้มาดูคำ adjective ที่มีความหมายตรงกันข้ามกันค่ะ
ไม่ดี
Bad.
ดี
Good.
ใหญ่
Big.
เล็ก
Small.
สวย
Beautiful.
น่าเกลียด
Ugly.
ราคาถูก
Cheap.
ราคาแพง
Expensive.
สะอาด
Clean.
สกปรก
Dirty.
อันตราย
Dangerous.
ปลอดภัย
Safe.
มืด
Dark.
สว่าง
Light.
ลึก
Deep.
ตื้น
Shadow.
ยาก
Difficult.
ง่าย
Easy.
แห้ง
Dry.
เปียก
Wet.
เช้า
Early.
สาย
Late. Oh no, I'm late.
ว่าง
Empty.
เต็ม
Full.
รู้สึกตื่นเต้น
Excited.
รู้สึกเบื่อ
Bored.
อ้วน
Fat.
ผอม
Thin.
มีความสุข
Happy.
เศร้า
Sad.
แข็ง
Hard.
นุ่ม
Soft.
ขยัน
Hardworking.
ขี้เกียจ
Lazy.
สุขภาพดี
Healthy.
ป่วย
Sick. Ooh.
สูง
High.
ต่ำ
Low.
ร้อน
Hot.
เย็น
Cold.
หนัก
Heavy.
เบา
Light.
กว้าง
Wide.
แคบ
Narrow.
เก่า
Old.
ใหม่
New.
เสียงดัง
Noisy.
เงียบ
Quiet.
สุภาพ
Polite.
หยาบคาย
Rude.
จน
Poor.
รวย
Rich.
เตี้ย
Short.
สูง
Tall.
ช้า
Slow.
เร็ว
Fast.
แข็งแรง
Strong.
อ่อนแอ
Weak.
เปรี้ยว
Sour.
หวาน
Sweet.
มีประโยชน์
Useful.
ไม่มีประโยชน์
Useless.
อ่อนเยาว์หรือเด็ก
Young.
แก่
Old. Bye. See you next episode.